ก่อนหน้านี้พี่ทานของอีกแบรนด์หนึ่งอ่ะพี่ก็หยุดแบรนด์นั้นเลยแล้วพี่ก็กินตัวนี้อย่างเดียว ชื่อวันวิสา เอ็มศิลปีนะคะ ไปตรวจเจอเป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็มีก้อนทั้งสองเต้า ก็คือหาหมอ แต่ว่าพอเรารู้ว่ามันเป็นเนี่ย พี่ก็เกิดอาการเครียด เพราะว่าตัวเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูกคนเดียว งานที่ทำก็ไม่ได้มั่นคงเท่าไหร่ เราก็เลยต้องแบบหาวิธีว่าเราจะทำยังไงให้เรามีชีวิตอยู่ได้นานที่สุด พี่ไปเจออาหารเสริมหลายๆอย่าง มันก็ขึ้นมาให้เราดู พี่ตอนแรกพี่ก็ดูมันก็มีหลายยี่ห้อมาก แต่ละยี่ห้อที่ที่ให้ข้อมูลเนี่ย ก็คือรักษามะเร็งแต่ราคาสูงมาก พี่ก็เลยครั้งแรกเลยเนี่ย พี่เลือกทานยี่ห้อหนึ่งก่อน พี่ก็มองแล้วว่าถ้าเรากินระยะยาวๆไปเนี่ย พี่ไม่สามารถซื้อได้แน่ เพราะว่าเงินเดือนพี่เนี่ยไม่ได้เยอะมากมาย พี่ก็เลยเริ่มหาข้อมูลใหม่ ว่าพี่จะต้องไปกินอะไร จนพี่มาเจอของพลูคาวตัวเนี้ย ตัวของ EV9 เนี่ย พี่ก็เลยเข้าไปดู คือราคาเขาอะคือจับต้องได้ พี่สามารถซื้อได้ในระยะยาว พี่ก็อาจทานของพี่มาเรื่อยๆ ตั้งแต่พี่ตรวจเจอเลยนะคะว่าพี่เป็น ก่อนหน้านี้พี่ทานของอีกแบรนด์หนึ่งอะพี่ก็หยุดแบรนด์นั้นเลย แล้วพี่ก็กินตัวนี้อย่างเดียว จนมาเนี่ยก็คือหนึ่งปี พี่ก็ยังทานพลูคาวอย่างต่อเนื่อง คือไม่เคยขาดเลย ก็กินทุกวัน รายได้เราอะคือมันสามารถทานได้ต่อเนื่อง คือมันไม่ได้แบบว่าเบียดเสียดสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะเราต้องบำรุงรักษาร่างกาย ก็แนะนำนะคะให้ลองเปิดใจมาลองกินพลูคาวแบรนด์นี้ดู คือมันดีจริงๆ คือการันตีจริงๆว่ามันแบบไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย แล้วก็สุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้นด้วยค่ะ